ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมนะคะกับมินิเกมที่มีชื่อว่า Build Battle นั่นเองเนาะ ก็ ไม่ได้เล่น Build กันมาตั้งนาน เรามาเช็คกันเลยดีกว่าว่าเรานี่จะเล่นได้ อะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าเนาะ ไม่คาดหวังอะไรมาก เพราะแบบไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่น Build สักเท่าไหร่ อะไรแนน พูดก็ได้นะเว้ย
โอเค
คือออกไปดูไม่ได้เว้ยอัดอยู่
อ๋อ
เอาแบบพาไว้ก่อน
กลัวทำแบบเสียคลิปอะไรอย่างนี้
<laughs> ฟึบฟึบ เดี๋ยวเล่นบิวกันแนน
ไม่ได้เล่นเทล
เออ เออ ได้ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ โอเค มังกี้ลิง ได้อยู่ เราจะสร้างให้โหดและโฉดที่สุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้สึกว่าเสียงจะดังไปนิด ไหน คือบอกไงมันก็ดังอยู่ดี ปึ๊บปึ๊บ ทำไมมันเหมือนไม่ใช่ลิง อ๋อ รู้แล้วลิงมันต้องแบบใหญ่ๆเว้ย
ไม่มีอะไรแล้ว
สอง เอาเป็นยังไงดี
ไม่อะไรแล้ว ช่างมันเถอะ ไปนอก
เดี๋ยวนี้ออกนิด ตรงนี้ใส่ให้มันดูแบบ balance กันนิดนึง แล้วก็ใส่ตา อุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยววาดกล้วยข้างๆ เหมือนไหมเหมือนไหมได้อยู่ได้อยู่ น่ารักเว้ย ปึ๊บ เพิ่มเอฟเฟกต์ให้มัน เอ้ยเล็กไป ได้แน่ๆเว้ยเชื่อสิ เฮ้ ได้อยู่เว้ย อือหือ นี่คิงคองหรือลิงเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรกล้วย ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะ แต่อันนี้แปลกๆ โอ้โห เฮ้ยได้อยู่เว้ย เฮ้ย หาง เฮ้ยคือสวยดี ทำไมมันเป็นสีเหลืองวะ โอเคแล้วกัน วันนี้เราจะมาคว้าชัยไปให้ได้ เออ ไปไกลๆเลย อืม นี่เหรอลิง ของเราอยู่ไหนวะ ไม่โอเคเลยเว้ย ห้านาทีทำได้แค่นี้ใช่ไหม ของเราเลิศที่สุด <laughs> เขินจังเลย เฮ้ย แต่ก็น่ารักดีนะ
อืม
เฮ้ย เอาจริงๆฟ้าสวยเว้ย Monkey love banana <laughs> อุ๊ย อันนี้ อุ๊ย อันนี้สวยอะ ไม่นะ ฉันจะแพ้อันนี้หรือไม่ ต้องมาดูกันนะคะ อันนี้มันหมาเว้ย มันไม่ใช่ลิง ลิงจ้า เราจะเล่นแบบ no serious อ้าว รับไม่ได้ เปลี่ยนสกินแล้วนะ ก็มีเสื้อคลุมอยู่ข้างหลัง What? ลิงออปิง ปลิง ปลิง you know ปลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะดีเว้ย แต่ไม่ค่อยเห็นเป็นหน้าลิงเท่าไหร่ แต่ว่าตัวก็ได้นะ เอ้ย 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 โอ้ เฮ้ย อันนี้สวยจริงเว้ย โดนแน่ โดนแน่ เดี๋ยวกรีดตายตาย โอ้ มีเข้าตาอยู่สองสามอันนะ อันเมื่อกี้สวยดี คือใช้ธงได้เป็นประโยชน์มาก เราไม่มีความรู้เรื่องธงนั่นเอง เราเลยไม่ใช้ คราฟไม่เป็น อันนี้ได้อยู่น่ารักดี นี่นะเป็น อ่า เรียกว่าเป็นเพอร์ อ่า เสื้อคลุม เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร แกเราได้ที่สอง จี จี เห็นไหม บอกแล้ว อันนี้มันมาแรงแซงทางโค้งเว้ย ได้ที่สองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ โอเค เปิดเกมมาเพิ่งเริ่มเล่นก็ได้ดีขนาดนี้ก็จัดว่าเด็ดเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย